เราเดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะจะเป็นการพูดสรุปภาพรวมทั้งหมดของ tense ทั้ง 12 tense ที่เราได้เรียนมาฉะนั้นเด็กๆคะ Mind Map ที่เราเคยทำไว้กันตั้งแต่ตอนต้นยังอยู่ไหมคะ ถ้าอยู่เนี่ยหยิบมาเลยค่ะ หยิบมาเลย เราจะมากรอกนะคะ ข้อมูลให้ครบนะคะเอาละค่ะ ได้มาหรือยังคะ Mind Map ของเรานะคะ จะเป็นรูปนี้นะคะ tense นะคะ แบ่งเป็น 4 ตระกูลหลักคืออะไรคะ simple continuous อะไรคะ perfect simple และอะไรคะ perfect continuous และในแต่ละตระกูลมีกี่คนคะ 3 คนใช่ไหมมีใครบ้าง present past future ครูปุ้ยจะพาเด็กๆไปกรอกนะ แต่ละตระกูลเนี่ยมีใครยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้เราทำมาครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมอ่ะหรือใครยังไม่ได้เริ่มทำนะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มทำอ่ะเริ่มทำได้นะคะ วาดเลย ดีไซน์เป็นของเราเองเลยก็ได้นะ เด็กๆบอกโอ๊ยครูหนูอยากจะแตกแบบซ้ายขวาซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลยเราอยากจะแตกยังไงทำไงเราดีไซน์ของเราได้เลย เพราะว่าอันนี้เป็นอะไรคะ เป็น mind map ของเราใคร mind map ของเราเองนะคะ เราอยากได้รูปแบบแบบไหนเนี่ยเราดีไซน์ของเราได้เลยนะคะ ตัวแรกนะคะครูปุ้ยพาไปทำที่ตระกูล simple ก่อนนะคะนะเอาละมาเลยค่ะอ่ะ simple simple มี 3 พี่น้องใช่ไหมคะ present present สูตร present คือ I อะไรอ่ะ I อะไรคะ I do นะ I do ถึงตรงนี้เนี่ยเราต้องนึกออกแล้วว่าปฏิเสธทำอย่างไร เป็นคำถาม yes no ทำอย่างไร ถ้าสมมุติว่าต้องใช้ W question word เราจะใช้ตรงไหน เอาวางตำแหน่งไหน ตอนนี้เด็กๆทุกคนต้องได้แล้วนะคะอ่ะตัวแรก present simple คือ I do นะคะ ต่อมา past past simple คืออะไรคะ I อะไร I did I did เอาล่ะ future ล่ะคะ future ล่ะคะ future คืออะไรครูปุ้ยบอกแล้วว่าจำที่อะไรคะจำที่รูป present แล้วเอาใครไปแทรก เอา will ไปแทรกนะคะ ก็จะได้เป็น I อะไรคะ I will do นั่นเอง I will do นั่นเอง ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ภาพรวมจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ ต่อมาเอาละเราจะไปที่ continuous นะครูปุ้ยขออนุญาตเลื่อนปรึ๊บหนึ่ง continuous อ่ะ continuous บอกแล้วว่าสูตรเป็นอะไรคะ be doing ใช่ไหม be doing อ่ะกำหนดเขียนไว้น้อยๆ ตรงนี้ be doing ให้เรารู้ว่า อ๋อ character ของเขาคือ be doing นะอ่ะสูตร present continuous คืออะไรคะ I Am อะไรคะ doing I am doing past continuous เป็นอะไรคะ past continuous I อะไรคะ I was doing นั่นเอง I was doing อะละค่ะ future future ทำยังไงคะครูปุ้ยบอกแล้วว่าจำที่อะไรจำที่ present แล้วเอาอะไรคะ เอา will ไปแทรกนะคะ เราก็จะได้ว่าอะไรคะ I will be doing นั่นเองนะคะ เราจะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ ผ่านมากี่ tense แล้วคะ 6 แล้วนะคะ 6 แล้ว บอกแล้วว่าเรียนคลิปนี้จบจะรู้ลึกรู้ละเอียดเรื่อง tense ทั้ง 12 tense เลย ฉะนั้น 6 แล้วไปต่ออีก 6 ค่ะ ตัวต่อมาอะไรคะ perfect perfect อะไร perfect simple สูตรของ perfect simple นะคะ หลักๆต้องมีคำว่าอะไร have อะไรคะ have done ฉะนั้นโน้ตไว้ว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่ have ใช่ไหมขีดเส้นใต้ไว้ ฉะนั้น present perfect simple สูตรคือ I อะไรคะ I have done I have done He อะไรคะ He has done ใช่ไหมเอาล่ะ แล้วถ้าเป็น past ล่ะคะ past perfect simple เมื่อกี้ก็บอกไว้แล้วว่าโน้ตที่อะไรคะ ขีดเส้นใต้ที่ have แสดงว่าต้องเปลี่ยน have เป็น had เราก็จะได้เป็นว่าอะไรคะ I had done I had done เอาล่ะ future มาแล้วจ้า future ครูปุ้ยเนี่ยเวลาเรียน tense ครูปุ้ยชอบ future มากเลยนะ เพราะอะไรปะมันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดเลยจำที่อะไรจำที่ present ใช่ไหมแล้วก็เอาอะไรไปแทรกเอา will ไปแทรกใช่ไหมครูปุ้ยบอกเลยตอนสมัยครูปุ้ยเป็นเด็กๆครูปุ้ยเรียนนะครูชอบมากเลย เพราะอันเนี้ยอะไรคะ present คือ I have done พอเป็น future จะเป็นอะไรคะ I อะไรคะ I will อะไร have done นั่นเองเท่าไหร่แล้วคะ 9 แล้ว เหลืออีกกี่ตัว 3 ตัวสุดท้ายและท้ายที่สุด <laughs> อะไรคะ perfect continuous นะคะ สูตรของเขานะคะเขาต้องเป็นอะไรคะ have been แล้วต้องมีอะไรคะ doing เพราะมี con ด้วยไง เราก็โน้ตไว้แล้วขีดเส้นใต้ไว้ว่าที่ have เพราะต้องเปลี่ยน have ใช่ไหมฉะนั้น present perfect continuous สูตรมีว่าอย่างไรคะ สูตรมีว่ายังไง I อะไรคะ I have been อะไรคะ doing นั่นเอง I have been doing นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ถ้าจะทำไปเป็นอดีต เฮ้ย อดีต ก็เมื่อกี้ขีดเส้นใต้ไว้ที่ไหน ที่ have ต้องเปลี่ยน have เป็น had แค่นี้เอง เป็นอะไรคะ I had been doing เห็นไหม future ก็แบบ โอ้ครูคะ future ง่ายมากเลย หนูไม่ต้องรอครูบอกแล้วล่ะ หนูเขียนเองได้ เขียนเองได้เขียนเลย เราต้องเอาใครไปแทรกคะ เอา will ไปแทรกที่อะไร ที่ present นั่นเอง ฉะนั้นจะได้ว่า I อะไรคะ I will อะไรคะ have been นะคะ have been ครูปุ้ยเขียนข้างล่างนี่นะ พื้นที่ครูปุ้ยไม่พอ doing เราได้เป็น I will have been doing นั่นเองนะคะเอาละค่ะ ครบแล้ว 12 tense ของเราจะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เด็กๆสามารถดีไซน์ของตัวเองได้เลยนะคะ ใช้ทักษะทางด้านศิลปะของเรานะคะ วาดดีไซน์มายังไงก็ได้ที่ทำให้เราแบบเห็นได้ชัดเจนนะคะเราแบบเราจำได้เพราะอันนี้มันเป็น mind map ของใคร mind map เป็นของเราเองนะคะ แล้วครูปุ้ยอยากเห็นนะคะ อยากเห็นเขาเรียกผลงานทางด้านศิลปะบวกภาษาอังกฤษของเด็กๆเข้ามานะ ว่าแบบเอ๊ะเด็กๆของครูปุ้ยเนี่ยนักเรียนของปุ้ยเนี่ยจะดีไซน์ออกมาได้ยังไงนะคะ จะวาดการ์ตูนจะแถมอะไรมาได้นะครูปุ้ยอยากให้เด็กๆวาดแล้วก็ดีไซน์ด้วยตัวเองแล้วส่งมาให้ใคร ส่งมาหาที่ครูปุ้ยนั่นเองนะคะ ส่งมาที่นะคะ @learnland นะคะ at เลยนะคะ ส่งมาที่ @learnland นะคะ อย่าลืมกด @ ด้วยนะ learnland แล้วส่งรูป mind map ของตัวเองเนี่ยมาหาครูปุ้ยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูปุ้ยจะมี special gift special gift ส่งกลับไปให้นั่นเอง อยากได้ special gift ไหม เดี๋ยวส่งไปให้ และนอกจากนี้นะคะมีปัญหาหรือมีข้อสงสัยหรือว่าอยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็เทคมาหาครูปุ้ยได้ครูปุ้ยก็จะมีแอดมินตอบกลับไป หรือบางทีถ้าครูปุ้ยแบบสะดวกครูปุ้ยก็จะเข้ามาตอบให้เองเลยนะคะนะโอเค นอกจากนั้นเมื่อกี้แบบ1ได้เลยคะ special gift แล้ว 2 อาจจะมีปัญหาข้อสงสัยถามเข้ามาเดี๋ยวเราตอบไปนะโอเค เดี๋ยวจะมีเดชคัมภีร์เทวดาหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่มีรายละเอียดส่งกลับไปให้เลยนะคะ แยงแต่ I do he does I did he did นะคือแบบกับประธานตัวอื่นๆด้วยแบบเป็นละเอียดส่งไปให้เด็กๆนะคะ แค่เด็กๆนะคะ add มา at อะไรคะ @learnland นะคะ ส่งอะไรคะ mind map ของเราที่เราวาดรูปเมื่อกี้ส่งกลับมาให้ครูปุ้ยนะ เพื่ออะไรเพื่อรอรับ special gift ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเรายังสามารถ contact ติดต่อกันได้ตลอด มีปัญหาอะไรถามกันได้ตลอด และที่สำคัญจะได้รับไฟล์นี้กลับไปด้วยนะคะครูปุ้ยอยากให้เด็กๆเนี่ยลองเอาสิ่งที่ครูปุ้ยสอนทั้งหมดมาเนี่ยไปสร้างประโยคโดยการเนี่ยเอา verb ต่างๆ ไปแทนที่ ลองฝึกทำนะคะครูปุ้ยบอกเลยว่าครูปุ้ยแบบ challenge เลยนะท้าทายเลยนะว่าหนูลองทำแบบนี้แต่งแค่แบบวันละ5ประโยคตื่นขึ้นมาวันละ5ประโยคพูดอะลองนึกเป็นประโยคภาษาอังกฤษ ลอง สมมุติว่าฉันตื่นนอน6โมงเช้าทุกวัน I wake up 6 o'clock every day อย่างเงี้ยพูดออกมาทุกวันวันละ5ประโยคครูปุ้ยบอกเลยว่าภายใน3เดือนเด็กๆจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราพูดภาษาอังกฤษดีขึ้น เราแบบฟังภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นบางครั้งเด็กๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยถามมาแล้วแบบถูกตอบอัตโนมัติเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลักสูตรเนี้ยเราเรียนกันมาหลายรุ่นละแล้วแต่ละรุ่นทุกคนก็จะแบบ expert ไปเลยอะ expert ทางด้านนี้ไปเลยนะคะโอเคค่ะเราเรียนกันมาครบ17ตอนแล้วนะคะครูปุ้ยก็ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนนะคะพัฒนา skill ทางด้านภาษาอังกฤษนะคะฝึกพูดทุกวันแล้วก็ประสบความสำเร็จในการใช้ภาษาอังกฤษทั้งการพูดการฟังและการเขียนการทำข้อสอบทุกๆด้านเลยนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย